คือเปิดเครื่องแนะนำตัว x 5ตัวนี้เนาะเอ่อเปิดเครื่องเลปีเครื่องมันตัวนี้เด้อมันจะเปิดเครื่องตัวนี้กดอ่าคันเดียวก็ได้ละอ่าตัวนี้เป็นความไวความไวของเขาจัดนี่ยแหละตัวนี้มันถึงความลึกเลยเป็นเนี้ยเอ่อมดตัวนี้หาพวกเครื่องประดับคือพวกแหวน คุพ่อแหวนนี่แหละแหวนกับส้คอตัวนี้หาขวดโลหาทหมดตัวนี้พ่อหาพ่อเหลียงเหลียงเงินเหลียงคำตัวนี้วิธีเริ่มมดมนอ่หอกกดตัวน,วนี้ตัวนี้มันปัดความไวเอาให้ปัดไวไลายมันตัวนี้สุก็ เฮาปัดแหงไรมันก็ได้เลือกเต็มจะมีเสียงหลักมันมีแต่เฮาปัดตรงไหนแล้วบางกันนี่แหละตรงนี้มันได้เลือกว่าได้สิแต่เฮาก็จำมันจะมีเสียงหลักมอนจเฮาเปิดมันครึ่งนี่แหละประมาณสี่สิบห้าสิบเนย ปุนตัวนี้เอ่อฟุนซิปเปิลด้วยเป็นเป็นพอยตอนที่เขาผ่านแล้วมันไวนัว่นเขากดตัวนี้ครัง้งถ้าเอ่อดังดันยิ่งบนใดความหมายม,มันจุดน,นี่ตัวซิปเปิลอ่อตัวนี้เอ่อเวลาที่เขาเลือกโหมดหมดแล้วเที่เขามากดค้างตัวนี้เราจึงไปกดพอยตัวนี้เป็นเอ่เอพอ จุงพันตกสัญญัตโลห้าทำอาไปเนี่ยปรกดหน้าหยดหยดดเลยเปกดเสียงแล้วก็ลงเสียงที่นี่เปิดไฟใส ตัวนี้ยังไม่มีตัวทึงไม่มีเปิดเสียงมันตัวนี้เปิดเสียงเสียงท่านั้นแหละวิธีประกอบง่ายๆสิประกอบปิดปิดกับขงงั้นตัวขันขน้นเลยเติดเลย